สวัสดีครับถึงคิวของ Subaruxv ครับ คันนี้ก็ เปิดตัวเมื่อปลายปี 2019 ครับ หน้าตาแบบนี้แหละ ราคาก็1,259,000แล้วก็จะมีอีก 3-4 ช่วงราคาละต่างกันแค่ออปชั่นภายในเล็กๆน้อยๆครับ ส่วน ถ้าเป็น พวกฟังก์ชันความปลอดภัยอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ตัดออกไปครับผม อยู่บ้านว่างๆก็ลองชมวิดีโอนี้ให้จบกันแล้วกันครับผม ทำวิดีโอไว้ชมเองเผื่อบางครั้งเดี๋ยวลืมออปชั่นรถตัวเองครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอ 8K นะครับ ลองปรับความละเอียดชมดูแล้วกันครับผม เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซี ก็น้ำมันเนี่ยตามสเปคก็เติมเบนซิน 95 หรือแก๊สโซฮอล95 นะครับ อย่างอื่นเนี่ยยังเติมไม่ได้ แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ full time นะครับ จะตัดเป็นขับ 2 ไม่ได้ ก็จะขับ 4 ตลอดเวลา แต่ก็จะมีความฉลาดตรงที่เขาจะสามารถถ่ายเทกำลังของล้อทั้งหมดเนี่ยได้ด้วยตัวเองครับ จะถ่ายเทกำลังด้วยชุดควบคุมแล้วก็เซ็นเซอร์เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะปรับเองไม่ได้นะครับ เหมือนกับตัว WRX ตัว STI ตัวนั้นจะสามารถปรับเองแบบ manual ได้ ถึงจะเป็นรถที่เอาตัว WRX ตัวนั้นนะครับ เอามายกสูงทั้งตัวถังแล้วเอาเบสมาจากตัวนั้นเลย แต่ก็ตัดฟังก์ชันตัวนี้ไปครับ รถสามารถคำนวณเองได้ปรับเองได้ก็ไม่ขี้เหร่ครับผม เดี๋ยวยังไงเนี่ยก็ลอง test ได้นะครับ เผื่อมีโอกาสครับผม ไฟเป็น LED Projector นะครับผมเปิดปิดอัตโนมัติเลี้ยวตามพวงมาลัย ก็ภายในโคมมีไฟ Daytime Running Light นะครับ ข้างล่างมีที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับ ส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยก็ยังเป็นไฟตัดหมอกแบบเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นลายนี้นะครับ ขอบ 17 ถ้าเป็นในประเทศไทยก็จะเป็นลายนี้ ยางก็จะเป็น Continental ไซส์ 225 60 R17 นะครับ เป็นยางแก้มป่องแหละ แต่ fitment ก็สวยพอสมควรแล้วครับ สามารถไปตกแต่งเอาได้นะครับ ถ้าชอบแบบไหนเอ่ย โครงสร้างตัวถังตัวนี้นะครับ เป็นโครงสร้าง Global Platform นะครับผม ก็จะ นิ่งขึ้น เงียบขึ้นจากตัวเดิมนะครับ แล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับ แน่นอนครับ เก็บเสียงได้ดีขึ้นกว่าจากรุ่นที่ผ่านมาครับ ประตูทั้ง 4 บานนะครับ มีคานเหล็กนิรภัยนะครับ ทั้ง 4 บาน ก็เพิ่มความแข็งแรงในกรณีที่ถูกชนจากด้านข้างนะครับ ประตูของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ จะมีหมุดตัวนี้ หมุดสลักนิรภัยนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ค้ำยันประตูนะครับในกรณีที่รถคันนี้ถูกชนจากด้านหลัง ปกติมีในรถยุโรปนะครับ แต่ Subaru เนี่ยเป็นรถญี่ปุ่น แต่เน้นเรื่องความปลอดภัยก็ใส่มาให้เหมือนกันครับ เสา B นะครับที่อยู่ระหว่างประตูหน้ากับประตูหลังตรงกลางรถเนี่ยเห็นไหมครับ เสาตัวนี้ นี่แหละครับในเสาตัวนี้มีเหล็ก 7 ชั้นอยู่ข้างในนะครับ มีไว้ทำอะไรถ้าเกิดโดนชนจากด้านข้างเห็นไหมครับ ประตูทั้งสองฝั่งก็มีเหล็กนิรภัยแล้ว ตัวนี้ครับจะมีเหล็ก 7 ชั้นก็คือจะช่วย ค้ำ และเพิ่มความแข็งแรงในกรณีที่ถูกชนจากด้านข้างนะครับ เสาตัวนี้ก็จะช่วยประตูทั้ง 4 บานนะครับ ช่วยรับแรงกระแทกจากการเกิดการชนทางด้านข้างครับ แล้วก็ในกรณีที่รถ พลิกหงายท้องนะครับผมก็เหล็ก 7 ชั้นในเสา B เนี่ยก็จะสามารถ ทำให้หลังคาเนี่ยไม่ยุบตัว เพิ่มความปลอดภัยครับผม เพราะว่ายังไงเนี่ยก็สามารถเปิดประตูออกมาได้ครับ ห้องโดยสารไม่เสียรูปนะครับ ความสูงใต้ท้องรถเนี่ย 220 มิลนะครับผมสามารถลุยน้ำได้นะครับ ก็ประมาณครึ่งล้อรถครับผมลุยได้ไม่มีปัญหาครับ ช่วงล่างก็ข้างหน้าเป็น MacPherson Strut ครับ ข้างหลังก็จะเป็น double wishbone ก็คือปีกนกคู่แหละครับ ราวหลังคาทางด้านบนนี้ก็ได้มาติดมากับรถทุกรุ่นครับผมเป็นมาตรฐาน ไฟเบรกด้านหลังก็เป็น LED แล้วครับ แต่ว่าก็ยังมีไฟถอยที่ยังเป็นไฟหลอดอยู่ ไฟตัดหมอกหลังนะครับ มี1ดวงฝั่งคนขับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไฟทับทิมธรรมดาครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกไล่ฝ้าด้านหลัง แล้วก็พร้อมที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ฝาท้ายเนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้าครับผม เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะครับ ก็พับ 60-40 ครับ พื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางพอสมควร นะครับ ฝากระโปรงก็แน่นอนครับเป็นอลูมิเนียม เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ต้องกระจายแรงถ้าหากเกิดอุบัติเหตุชนทางด้านหน้าครับผม เปิดมาข้างในเครื่องยนต์ก็จะเห็นความแตกต่างแล้วครับผม เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นแบบอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบบ็อกเซอร์สูบนอนนะครับ ลูกสูบเนี่ยจะอยู่ด้าน เวลาทำงานเนี่ยลูกสูบจะเด้งออกทางด้านข้างของตัวรถนะครับ จะมีฝั่งละ2ลูก เพราะโดยทั่วไปนะครับ ลูกสูบของรถปกติเนี่ยจะตั้งขึ้นเป็น4สูบแถวเรียง แล้วทีนี้เนี่ย เครื่องก็จะอยู่สูงกว่านี้ นึกสภาพตอนเครื่องที่อยู่สูงกว่านี้นะครับ แล้วก็เวลารถเนี่ยที่จะเลี้ยวหักหลบกระทันหันใช่ไหมครับ ตัวเครื่องยนต์ที่ อยู่สูงกว่าตัวนี้เนี่ยก็จะ มีการ เอนเอียงหรือโยกนะครับผม ซึ่งจะส่งผลในการขับขี่แล้วก็เกิดภาวะฉุกเฉินที่หักหลบกระทันหันนะครับ จะทำให้เครื่องยนต์ จะทำให้ตัวรถเนี่ย ควบคุมยากครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์นะครับ ลูกสูบนอนขนานไปกับพื้นก็ทำให้เครื่องยนต์จุดศูนย์ถ่วงต่ำลงนะครับผมในกรณีที่หักหลบกระทันหันนะครับ อย่างน้อยเนี่ย อาการเหวี่ยงจากเครื่องยนต์ก็ แก้ไขไปแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของแรงสั่นสะเทือนเวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเครื่องยนต์ทำงานลูกสูบจะเด้งออกทางด้านข้างของตัวรถฝั่งละ1ลูกทำให้มันแรงสั่นสะเทือนน้อยเพราะว่าเกิดการหักล้างกันของลูกสูบของทั้ง2ตัวครับผม จุดศูนย์ถ่วงต่ำแล้วก็แรงสั่นสะเทือนก็ต่ำไปด้วยครับผม ทำให้ balance จากเครื่องยนต์นะครับทั้งนิ่งและก็เงียบครับ เครื่องยนต์อยู่ต่ำแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้ หากเกิดอุบัติเหตุชนทางด้านหน้านะครับเครื่องยนต์เนี่ยก็จะสไลด์ลงข้างล่างนะครับ ออกแบบให้สไลด์ลงข้างล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้โดยสารที่อยู่ในห้องโดยสารเนี่ยจะ ไม่ได้รับอันตรายนะครับกับเครื่องยนต์เวลาประสบอุบัติเหตุแล้วเครื่องยนต์ จะไม่เข้าไปยังห้องโดยสาร ทำให้การบาดเจ็บบริเวณขาและเข่าเนี่ย หายห่วงครับผม ไดชาร์จกับคอมแอร์อยู่บริเวณด้านบนนะครับผม ทำให้สามารถลุยน้ำได้นะครับ50 เซนครับลุยได้ครับสบายๆไม่มีปัญหาครับ ถามว่ากินน้ำมันไหมตัวนี้ หัวฉีดเป็นหัวฉีดไดเรกนะครับยิงตรงเข้าห้องเผาไหม้ยังไงเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันได้แน่นอนครับผม ลูกสูบทำงาน1ครั้งนะครับทำงานลูกสูบทำงานหมุนข้อเหวี่ยงแล้วก็ส่งตรงไปยังชุดเกียร์เลยตัวนี้เนี่ย ต่อ1ครั้งเนี่ย ที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับจะไม่เสียกำลังไปกับเกียร์ฝากเหมือนกับ เครื่องยนต์ในแบบอื่นนะครับผม ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ CVT 7 สปีดนะครับผม ซึ่งมีหลายคนถามว่ารถขับ4มันจะไม่เปลืองน้ำมันเหรอก็ตั้งแต่การทำงานของเครื่องยนต์นะครับหัวฉีดไดเรกเนี่ยก็สามารถ ใช้น้ำมันทุกหยดนะครับจุดระเบิดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพส่งกำลังมายังเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยก็ส่งกำลังไปยังชุดเกียร์เลยประกอบกับระบบขับเคลื่อน4ล้อที่สามารถแปรผันได้เองครับตัวนี้เนี่ย ทำให้ระบบขับ4ของ Subaru นะครับทั้งยึดเกาะถนนแล้วก็ประหยัดไปได้ในตัวเดียวกันครับผม ดิสเบรก4ล้อนะครับ ทำให้ระบบ ABS BA EBD เนี่ยทำงานทั้งหมดทั้ง 4 ล้อเลย เป็นบางส่วนนะครับผมอาจจะพูดไม่หมดด้วยซ้ำข้อดี เพราะว่าอันนี้เนี่ยตอนแรกว่าจะทำไปตัดต่อครับ แต่ตัดต่อไม่เป็นก็เลยพูดสดๆเลย กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับ แล้วก็จะเปิดประตูกับปลดล็อกประตูเนี่ยทำด้วยได้ด้วยการสัมผัสเท่านั้นครับผม ทางด้านในกันบ้างครับ อันนี้ประตูฝั่งคนขับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับ central lock แล้วก็ระบบ กระจกประตูเป็นระบบออโต้ของคู่หน้าครับ ส่วนคู่หลังก็จะไม่มีระบบออโต้มา เบาะจะเป็นเบาะผ้าผสมหนังนะครับ โดยผ้าเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านใน ของตัวรถนะครับ เป็นผ้าส่วนรอบนอกเนี่ย ขอบด้านนอกบริเวณสีส้มเนี่ยจะเป็นหนังนะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แค่ฝั่งคนขับนะครับ ส่วนในปี 2021 เนี่ยก็จะมีรุ่นที่เป็นเบาะผ้าอัลคันทาร่าผสมหนัง แล้วก็เป็นรุ่นที่มีเบาะหนังด้วยยังไงเนี่ยสอบถามไปกับที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับ แต่คันที่นำมาให้ชมเนี่ยจะเป็นรุ่นล้าน259ครับผม พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ปรับได้ 4 ระดับนะครับ ก็คือขึ้นลงแล้วก็เข้าออก ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นเพิ่มและลดความสว่างของ หน้าจอเรือนไมล์ครับ ปุ่มนี้ก็จะปิดไฟหน้านะครับ ที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามพวงมาลัยบางท่านไม่ชอบ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ traction control ครับ แอร์เป็นแบบแอร์อัตโนมัตินะครับ แยกฝั่งซ้ายขวา วิทยุตัวนี้เนี่ยเป็นวิทยุหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Android CarPlay แล้วก็ Apple CarPlay แล้วครับ มีบลูทูธครับผมสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ แล้วก็คันนี้เนี่ยล้าน259มีแค่กล้องถอยหลังอย่างเดียวครับครับ กล้องถอยหลังนะครับ ถ้าเป็นรุ่นกล้อง 360 องศานะครับ ก็ลองสอบถามจากพนักงานดูนะครับทางที่ปรึกษาการขาย ทางด้านพวงมาลัยนะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็น Cruise Control ครับผม ก็ล็อกความเร็วได้ตั้งแต่ 30 ถึง 180 นะ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพวก multifunction นะครับ ควบคุมมัลติมีเดียของจอตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีปุ่มรับสายวางสายสามารถ เมื่อเราต่อบลูทูธนะครับ ก็สามารถรับสายวางสายได้จากบนพวงมาลัยได้เลยครับ หลังพวงมาลัยก็จะมีปุ่ม Paddle Shift ครับ สามารถบวกลบได้จากหลังพวงมาลัยเลย ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นก้านสำหรับเปิดปิดไฟหน้า เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับ แล้วจะเป็นไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนพร้อมกับก้านปัดน้ำฝนฝั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ จะอยู่ทางฝั่งขวานะครับ เรือนไมล์ก็ยังเป็นเรือนไมล์อนาล็อกอยู่นะครับ แล้วก็จะมีดิจิตอลที่เป็นจออยู่ตรงกลางสองฝั่งครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้โดยปุ่มข้างใต้พวงมาลัยครับ ด้านซ้ายจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่เห็นไหมครับผมก็ดึงเข้าหาตัวครับ อย่างนี้ครับ ขึ้นกับลงแบบนี้ ส่วนเซตเนี่ยก็เดี๋ยวอ่านในคู่มือครับผมมันจะเป็นเข้าไปเซตค่าต่างๆ ค่าเสียงอะไรต่างๆของตัวรถ นะครับ ปุ่ม Info ที่อยู่ตรงด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะควบคุมการเปลี่ยนหน้าของจอที่อยู่ ตรงกลางตัวรถของจอนี้ครับผมก็คือจะสามารถเปลี่ยน การเลือกแสดงนะครับ ว่าจะให้แสดงแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่แสดงการทำงานของตัวรถในกรณีที่เปิดไฟนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับผม ตัวนี้ก็จะแสดงเป็น เรียลไทม์กดไปอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ก็จะแสดงระบบขับเคลื่อนของตัวรถนะครับผมว่าตอนนี้เราเอียงกี่องศา แล้วก็ระบบขับเคลื่อนล้อไหนเนี่ยที่มีปัญหา ถ้าขับปกติมันก็จะเขียวทั้ง4ล้อ ถ้ามีล้อใดล้อหนึ่งเกิดลื่นนะครับ ก็จะขึ้นส้มหรือแดงครับ แต่เราก็ขับรถปกติครับ เดี๋ยวรถเขาแก้ไขด้วยตัวเขาเอง ส่วนอีกหน้านี้ก็คือความร้อนของด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นความร้อนของหม้อน้ำแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น ความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนฝั่งขวานี่ก็จะเป็นค่า speed average ที่เราใช้นะครับ แต่อันนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นปฏิทินได้ ถ้าเผื่อบางท่านไม่ชอบ หน้านี้ก็จะบอกค่าเฉลี่ยครับ อย่างเช่นข้างล่างสุดเนี่ยน้ำมันในถังเราจะวิ่งได้อีก 40 กิโลเมตร ข้างบนเนี่ยก็คือน้ำมันในถังเนี่ย เราวิ่งไปแล้วกี่กิโลเมตร แต่อันนี้เนี่ยรถคันนี้มันเป็นรถใหม่มันยังไม่ได้เติมเต็มถังแล้วก็ไปลองวิ่งครับ เพราะค่าก็เลยยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวันที่ธรรมดาครับผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม info ครับ ก็คือเข้าไปเซตตรงเมื่อกี้แหละกด info ค้างก็จะเข้าไปเซตค่าที่เป็นวันเกิดที่เป็น เตือน maintenance อะไรเงี้ยครับผมตัวเนี้ยก็จะเข้าไปเซตที่หน้านี้แหละครับ ครับ ส่วนข้างล่างหัวเกียร์นี่ก็จะเป็นแบบ สีเทาด้านสลับกับสีดำเงานะครับ ก็จะมีถุงเกียร์ที่เป็นหนังเดินด้ายสีส้มนะครับ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ7 สปีดนะครับ มีโหมด manual ในการขับขี่ครับ มาพร้อมกับเบรกมือที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าครับผมที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันในกรณีที่เราติดอยู่บนอย่างเช่นอยู่บนเขาหรือว่า บนทางขึ้นห้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยหน่วงอีก 3 วิเพื่อที่จะเราถอนเท้าจากเบรกไปคันเร่งนะครับรถจะไม่ไหลนะครับ ส่วน X Mode ตัวนี้ในกรณีที่บางครั้งเราจะลุยอย่างเช่นลุยโคลนนะครับ ที่เป็นโคลนเลื่อนๆเลยก็สามารถกดปุ่ม X Mode ตัวนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้รถเนี่ยกระจายแรงไปเท่าๆกัน 50-50 ทั้ง 4 ล้อนะครับ ก็เปรียบเหมือน 4 Low ของรถปิกอัพแหละครับที่เป็นขับ 4 ตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เนี่ยก็ใช้เป็นช่วยลงทางลาดชันหรือ Hill Descent ได้ด้วย ก็ถ้าเราลงทางลาดชันกดปุ่ม X Mode ตัวนี้นะครับ รถก็จะวิ่งด้วยความเร็วไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เราก็ประคองพวงมาลัยกันอย่างเดียวครับผม รถคันนี้นะครับมีแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ใบนะครับ ก็จะมีคู่หน้าเข่าคนขับ ข้างเบาะคู่หน้าทั้งสองฝั่งนะครับผมแล้วก็มีม่านทั้งสองฝั่งเลยม่านเนี่ยก็จะยาวตั้งแต่หน้ารถยันท้ายรถนะครับ ยังไงซะวันนี้ที่ทำวิดีโอฟังก์ชันก็ยังมีอีกเยอะครับผมน่าจะจำไม่หมดเนาะ เวลาเข้าโค้งก็ยังมีระบบ Active Torque นะครับก็จะหน่วงความเร็วของล้อรถที่อยู่ในโค้งอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ทำให้รถขับเคลื่อน4ล้อของ Subaru เนี่ย ที่ผู้ใช้ต่างก็ยืนยันว่าเป็นรถที่เกาะถนนนะครับเวลาเข้าโค้งหรือ หักหลบกระทันหันเป็นรถที่สามารถควบคุมได้ดีเยี่ยมนะครับ ยังไงซะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม อยากทราบแคมเปญเพิ่มเติมก็สามารถ โทรหาที่ปรึกษาการขาย ในเบอร์ที่อยู่ทางด้านล่างได้เลยครับวันนี้ขอบคุณครับสำหรับ ผู้ที่เข้ามาชม